สวัสดีครับพี่ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ เราก็จะมาแกล้งเพื่อนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกครับ
ใช่ครับผมอ่ะกำลังอยู่คุณต้องอยู่ครับ
วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเพื่อนผม ผมเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วผมได้ให้รหัสนี้กับเพื่อนเพราะเนื่องจากมันไม่ดีอะนะ เดี๋ยวผมอะจะมากินผลโยโย่กันเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ผลกิโลครับมันคือผลเกลือผลกากผลกากผลกาก
ใช่ครับ
นี่ครับ เริ่มจากการเอาผลล็อกเก็ตออกมาครับผลล็อกเก็ต
กินผล อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กิโลครับล็อกเก็ตครับลืมไปครับ
ครับ
เราจะไปกินผล
ล็อกเก็ตกันนะครับสวัสดีครับส่วนกินล็อกเก็ตเข้าไปแล้วนะครับทุกคน
ยำยำยำ
ตอนนี้ครับอ้าวล็อกเก็ตเปิดใช้งานแล้ว
นี่ครับตึงๆเลย
เฮ้ยคุณโต้ครับ คุณโต้ห้ามกินผลล็อกเก็ตครับผลล็อกเก็ตมันดีกับผลสปินกินผลสปินเถอะครับ
ครับครับ ผมผมจะเอาผล ดีๆก่อนครับ
อ้าวน้องกอนโคตรเสียดายเลยอ่ะ
ผมยังเอาออกมาไม่ได้อะผมต้องกินผลสปิน
โอเคกินผลสปินก็ไปซะ เออกินผลสปินก็พอครับสองผลนี้ต้องละเลงครั้งให้หมดครับเดี๋ยวเขากินผลมังกรเข้าไปเหมือนเดิมมันก็จะไม่ดีครับ
นี่ครับ
เป็นได้ผลกากๆอันสุดท้ายนะครับเขาจะได้ช้ำใจครับมันเป็นผลกากเขาไม่มีผลอะไรสุด
นี่นะครับผลมาก่อนนะครับ
ผลมังกรดีมากเลยนะผลมังกรหายไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยกูจะกินผลฟินิกซ์จริงๆเหรอโอ้ยเอาไปสองผล
ใช่ครับ ผมกินเลยนะ ยำยำยำอร่อยมากอืม
อร่อยไหมเนี่ย
ผมจะกินอีกนะ ผมแบบ อืม
วันนี้เราจะสุ่มผลด้วย สุ่มผลอะไรรู้ไหมสุ่มไม่ผลเกลือ
ไอดีของผมเนี่ยมันไร้ค่ามากเลย
มันไม่ใช่อะไรของคุณแล้วเพราะคุณจะให้เพื่อนของคุณ
นี่ผมกินผลเควกไปแล้วนะ
ครับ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 อันนี้คือเสียงมวยนะครับอย่าอย่าอย่าไปโฟกัสมันมากนะครับ
นี่เราจะไปกินผลผีกัน เดี๋ยวผมขอลองใช้ผลผีโอ้ผมวางไม่ได้ผมลืมไป กินกันเลยนะครับพี่น้อง
โอ้พลังอะไรนั่นน่ะผลช้างเหรอลูก
โอ้ผลช้างผลช้างครับพอกินผลช้างยำยำยำ
ส่วนเราก็กินผลราคาถูกๆเข้าไปเรื่อยๆตั้งแต่เราก็จะกินผลต่อครับ
ยมมียมมีโอ้ผลตึงมากเลยครับพี่น้อง มันไม่เว้น
ผมไม่ให้คุณกินผลไดมอนด์นะมันเป็นผลกาดแล้วค่อยกินอะไรให้ท้าย
ครับครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณมีผลบาเลียมเนี่ยค่อยกินอันสุดท้าย
เออผมผมไม่มีครับเอาให้เขาใช้ผลชอบดีกว่าครับ
ไม่เอามันเป็นผลดีอยู่นะครับต้องเอาผลสปริงครับผลห่วยแตก
นี่เหรอกินเข้าไปเลยก่อน
ยำยำยำเฮ้ยเอาก็ผมบอกว่าอย่าเปิดให้เองโอ้ยผลไดมอนด์น้องใช่มันทำไมเนี่ยคุณจะละเลงครั้งเหรอเนี่ยคุณนี่
มันมัน ใช่ผมไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่เลย
เข้าหัวเหรอครับ
เออข้าหัวเหรออ้าวได้กินเข้าไป ยำยำยำอืมอร่อยมากเลยอ่ะอู้ดี อะไรอ่ะนายปอเกอร์เหรออู้นั่นอยู่ในแกน
โอ้กินเลยกินเลยกินต่อเลยครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขากินผมกระจายหมดเลยครับ
ครับครับครับ ครับผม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 ขายดีในให้กับ เพื่อนคนหนึ่งแบบฟรีๆแต่มันจะฟรีไม่ได้ครับ ผมเสียต้องแพงผมก็ต้องเอาให้มันไอดีกับกากหน่อยนะครับอ่ะ เออผมโดนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ